ไม่ไม่บ้านดอนบ้านกลาง ดอนตะวันออกดอนกลางกับดอนตะวันออก
บ้าน
ดอนตะวันออก เป็นพระอาจารย์เยอะครูก็เยอะ
คุณพ่อ
อ๋อ
หนูไม่เคยเห็น
แล้วก็ ดอนเนี่ยดอนกลางกับดอนตะวันออกอันที่บ้านกลาง
อาจารย์คะเราบ้านอยู่บ้านดอนอะไรนะคะอาจารย์
ครับ
บ้านดอนกลางหรือว่าดอน
ดอนกลางหรือดอนตะวันออกครับ
ดอนกลางดอนกลางครับหน้าโรงเรียนวุฒิชัยครับ
กำลังคุยวัดดอนกลางวัดดอนตะวันออก
ดอนกลางดอนกลางพี่ป๋องดอนกลาง
แล้วก็จะให้อยากให้น้องเขาไปวัดเทพนิมิตรวัดบ้านกลางสวย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ในโบสถ์สวย
อ๋อครับได้ได้
พรุ่งนี้อาพาไปนะคะ
ได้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 
ไปโมโมไหมพี่
อ๋อสายมู
สายมูสายมูต้องพาไปไหนมนา
สายมู
สายมูต้องพาไปไหน เขาจะสวดมนต์ไหว้พระ
แล้วพอดี อ๋อพอดีพรุ่งนี้ก็มีทัวร์ น่าจะมาส่วนใหญ่ก็ มาจากทัวร์นี่จากอยู่เชียงใหม่เชียงรายเอ้ย เชียงใหม่แล้วก็จะพาคนมาเนี่ยไปเบตงแล้วแวะนอนที่ปัตตานี อะไรเงี้ยก็มาหลายครั้งแล้วครับมาหลายครั้งมาก
หนูไม่เคยเจอ